ค่ะ อย่าลืมนะคะ 27 เมษายน 13 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ พบกันที่บมจ.โทรคมนาคมหรือ TOT วันนั้นจะมีคอนเสิร์ตคนสร้างชาติ ขอเชิญทุกรุ่นมารวมใจกันสร้างชาติ มีทุกรุ่นใหญ่รุ่นกลางรุ่นเล็ก อย่างรุ่นน้องอลิสธนสลักษ์ ฮัตสัน อันนี้ก็ วัยรุ่นก็ชอบรุ่นใหญ่ก็ชอบ แล้วก็ตุลพันธนนท์ก็จะมาร่วมใจกันสร้างชาตินะคะ แล้วก็รุ่นใหญ่ๆก็มีรุ่นเล็กก็มี แล้วเยาวชนเล็กๆที่จะมาร่วมใจกันโบกธงร้องเพลงรักชาติสร้างชาติมีทุก generation คุณพ่อคุณแม่พาลูกมาดูคอนเสิร์ตนี้นะคะปลุกจิตสำนึกให้ลูกหลานเนี่ยรักชาติ นะคะ แล้วก็เป็นคนดีของสังคมต่อไป เพราะว่ารายได้เนี่ยไปช่วยเยาวชน ช่วยกันศึกษาทั้งเด็กเล็กเด็กโตเด็กที่ไม่มีเรียนปริญญาตรีปริญญาโทเนี่ยมูลนิธินี้ส่งเสริมให้หมดค่ะร่วมกันเป็นกำลังใจในการสร้างชาติสร้างเยาวชน สร้างคนดีให้สังคมนะคะ
อย่างวันนั้นพี่ร้องเพลงอะไรคะเตรียมเพลงอะไรไว้คะ
นี่แน่ๆที่ต้องมีต้นตระกูลไทยกับอธิษฐานที่อยากให้ ขอกุศลผลบุญจงมีแด่ผู้ทำคุณและอีกเพลงสนุกก็มีนะคะเดี๋ยวบอกโอ้โหร้องแต่เพลงแบบนี้เพลงรักช้าก็มีเพลงสนุกสนานก็มีเพราะวันนั้นมาก็เฮฮามาดูคอนเสิร์ตมีความสุขด้วยทำบุญด้วยอย่างมีความสุขเดี๋ยวบอกอ๋อมีแต่เพลงอย่างนี้ปลุกใจอย่างเดียวแล้วเพลงมีสนุกก็มีหมดค่ะเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งน้องมาร์คภัทริศนันทครนี่กลับจากต่างประเทศมามีเพลงโอ้วัยรุ่นวัยรุ่นฝากท่านด้วยนะคะถ้าท่านจำน้องมาร์คภัทริศนันทครได้ค่ะต้นกล้าของกรมประชาสัมพันธ์มาร่วมงานนี้ได้ค่ะ
แล้วอย่างหม่อมหลวงหม่อมราชวงศ์จิราคมนะคะ
โอ้โหหมอคุณชายจีเนี่ยออกมาเนี่ยเพลงแต่ละเพลงนี่ไม่ต้องห่วงค่ะเต้นกันทั้งห้องลุกขึ้นมาเต้นได้เลยนะคะเราจะมีการเต้นในห้องได้โดยท่านลุกขึ้นมาเต้นได้ที่ TOT
หม่อมราชวงศ์หม่อมราชวงศ์จิราคม
กิติยากรหรือคุณชายจีไม่พลาดในงานกุศลแบบนี้คุณชายเวลานี้นะคะ ดำเนินการช่วยไปเยอะแยะแล้วเพราะท่านสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ข้างล่างเลยค่ะเขียนขึ้นมานี่แหละค่ะ